ปัญญาภิวัฒน์
พี่วัดเออ
อ๋อ
มึงมา มึง
คนบ้านเดียวกันครับครับ
กูเลยบอกว่าดังไป
<laughs> หาเราเอาจากคนดอก โอ้ยหมา มาล่อเอาโลด เขาสิเอามึงบ่อีกเรื่องหนึ่งเด้อขอบคุณที่ติดตามนะครับ เมื่อวันนี้ทำไมคนดูรู้สึกว่าคนดูขึ้น คนดูเยอะ
วีแบบก้มคืออะไรวะ
แรงอีฮาสัน <laughs> อย่างนั้น
เขาบอกว่ายังหวีผม
ใช่ปะ บางเม่นมันบ่ขึ้นเด้ อ๋อผมยาวสวยมากค่ะรบกวนทีได้ไหมคะจะอยากเห็นตอนหวีผมจังเลยรบกวน หวีแบบก้มทีนะ
คือยังไงวะ
เช้าที่สดใสต้องมาเจอหวานใจอีกแล้วเฮ้อ ผู้ใดนี่ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีค่ะ คนดู50สวัสดีนะคะทุกคน ผมเขายาวมากๆจะหวียังไงอะหวีแบบก้ม คิวจึงมาขอบคุณครับ <laughs> จึงไหมจึงไหม <laughs> ขอบคุณที่ติดตามนะคะ คนดู60มาอะไรด้วยกันไหมน่ารักจังขอบคุณค่ะ รบกวนขอแบบยืนทีนะไม่มาหวีให้หน่อย อ่ะ
มา
อ่ะเขาขอไม่ก้มนะ
ไหนต้องอยู่ยังไง ไม่มันต้องหันมาทางนี้
ฝั่งไหนฝั่งไหนอ่ะ อ่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้ นี่ งามงามขอบคุณครับ
อะไรอะ
ยืนนานไม่ได้ โยโย่สั่น <laughs> ชัยภูมิอะไรนะตรงตำบลไหนครับอยู่ตำบลเพืองค่ะค่ะ
แต่อาศัยอยู่ในอำเภอเมืองเป็นจำนวนมาก
ใช่ ไม่จำนวนมากอะปีหนึ่งกลับบ้านแค่2-3 ครั้ง เอ้าไหนเห็นบ่คือบ่คือเก่าบัดนี้ <laughs> ผมคือแปลก
ในไลฟ์มีผู้บ่าวทหารให้นั่นบ่
ผู้สาวสวัสดีครับ มาเบิ่งมาเบิ่ง ป้าหารอใส่น้อ
มีบ่าวผู้ใหญ่ มีสาวเออมีบ่าวทหารให้นั่นไหม
พี่อยู่จังหวัดไหนเนาะครับอยู่จังหวัดชัยภูมิค่ะงามครับขอบคุณค่ะ
น้องจะเข้าเรียนแล้วทำให้ทีนะคือยังไงอะทำอะไรวะ
น้องอ่ะเขาอยากให้ฉันก้มแล้วก็หวีแต่ ฉันไม่อยากก้มไงเพราะว่ากระโปรงมันสั้น
เออใช่กระโปรงมาทัน
เด็กใหม่ไหมครับไม่ค่ะเป็นเด็กสายตรงค่ะวาสนาภายนอก <laughs> ยังไม่ได้เข้าเรียนหรอยังค่ะเรียน9:30ค่ะ
คืออยู่ไหนวะบ้านถนนกลางเหรอ
อยู่บ้านถนนกลางครับ ไม่รู้สิเธออะไรครับฝึกงานยังคะฝึกเทอมหน้าค่ะ อุ้ยเหมือนเพิ่งเดินผ่านเลยครับ ใช่เหรอ ใช่เหรอ FC จากสถาปัตย์ครับใครอ่ะ ใครอ่ะสถาปัตย์ คุ้นใคร ผู้ใดวะ
เรียนสายหยังล่ะเรียนการตลาดค่ะ
การตลาดจ้า
สวยไหม
ฝึกที่ไหน
กูส่องแทบทุกคนได้ไหม
ยังไม่รู้เลยค่ะ
ไม่รู้ไหมกูฝึกอะไรกูส่องแทบทุกคนเลย
มีใน IG อยู่ใช่หรอ ขอบคุณที่ติดตามนะน่ารักจังครับขอบคุณค่ะ ถ้า อ่านแทบจะทุกเมนนะถ้าเมนมันขึ้นอะนะ เขากับยูชัยภูมิ เรียนการตลาดเป็นไงบ้างคะ ก็ สนุกดีค่ะ <laughs> เรียนง่าย